สวัสดีค่ะ ข่าวสารกิจกรรม วิทยาลัยชุมชนปัตตานี ประจำเดือนกุมภาพันธ์ มีอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบแปด กลุ่มงานมาตรฐานและบริการวิชาการ วิทยาลัยชุมชนปัตตานี เปิดอบรมหลักสูตรการทำอาหารพื้นเมือง รุ่นที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบแปด หลักสูตรเรียนฟรีของขวัญปีใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่ประชาชน ในช่วงเทศกาลปีใหม่กับเมนู ข้าวหมกอยากรับ ไก่กอและ ขนมโดดแทง ขนมบาตาบูโระ คูลาบือซาไก่ คูลาปูเตะกาบะ กาบูปูโจะปากู นาซิดาแก ณ ห้องครัวฮาลาล วิทยาลัยชุมชนปัตตานี วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด นายสุทธิศักดิ์น้ำทิพย์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนปัตตานี เข้าร่วมพิธีเปิดศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา วัตถุประสงค์ของงานเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้แสดงออกถึงความสามารถในด้านวิชาการศิลปะการแสดง และทักษะด้านวิชาชีพตามความสนใจและความถนัด ได้ทำกิจกรรมนอกห้องเรียน รวมทั้งส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ค้นพบศักยภาพของตนเอง ผ่านกิจกรรมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน โดยมีนายสนั่นสนธิเมือง รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เป็นประธานในพิธีเปิด ณ หอประชุมโรงเรียนเบญจมราชูทิศ จังหวัดปัตตานี วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด นายสุทธิศักดิ์น้ำทิพย์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนปัตตานี นางสาวเฉลียมขวัญชุม รองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนปัตตานี และบุคลากรวิทยาลัยชุมชนปัตตานี เข้าร่วมกิจกรรมพบปะยามเช้า ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ณ โรงจอดอากาศยาน กองทางอากาศเฉพาะกิจที่ เก้า อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด นายสุทธิศักดิ์น้ำทิพย์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนปัตตานี พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการบุคลากร และนักศึกษา เข้าร่วมพิธีเปิดกีฬานักศึกษาและบุคลากรวิทยาลัยชุมชน ระดับประเทศ โอคาบุรีเกม ครั้งที่ เก้า ณ สนามกีฬาจังหวัดพิจิตร อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด วิทยาลัยชุมชนปัตตานี จัดพิธีปราสาทอนุปริญญาบัตร แก่ผู้สำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบหก โดยได้รับเกียรติจากพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ องคมนตรี เป็นประธานในพิธี ณ ห้องประชุมสันติ วิทยาลัยชุมชนปัตตานี วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยสิบแปด นายสุทธิศักดิ์น้ำทิพย์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนปัตตานี พร้อมด้วยนายประทุมณัฐราชนิยมเดชา เลขานุการผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนปัตตานี และบุคลากร ลงพื้นที่ร่วมประชุมร่วมกับเจ้าคณะอำเภอโคกโพ เจ้าอาวาสวัดมะเดื่อทอง คณะผู้ใหญ่บ้าน ปราชญ์ท้องถิ่น และพี่น้องประชาชนในพื้นที่บ้านกระโผกเพื่อหารือและวางแนวทางในการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เรือพระให้กับชุมชน ณ อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด นายสุทธิศักดิ์น้ำทิพย์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนปัตตานี พร้อมด้วยนางสาวชวีวรรณขวัญชุม รองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนปัตตานี และนายประทุมณัฐราชนิยมเดชา เลขานุการผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนปัตตานี เข้าพบนางพาติเมาะสดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เพื่อหารือเรื่องการจัดการแข่งขันว่าวพื้นเมืองสายบุรีครั้งที่สี่ ณ ห้องปฏิบัติราชการผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี อาคารสอง ชั้นห้า ศาลากลางจังหวัดปัตตานี วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด นายชยพลพุทธยอด รองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนปัตตานี พร้อมด้วยบุคลากร ลงพื้นที่พบปะพูดคุยหารือกับผู้ดูแลศูนย์บำบัดฟื้นฟูดำเนินกิจกรรมในโครงการ ส่งเสริมทักษะอาชีพในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สำหรับกลุ่มเยาวชนที่ขาดโอกาสทางการศึกษาในศูนย์บำบัดฟื้นฟูผู้เสพยาเสพติด โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน ณ ตำบลการุบี อำเภอกะพ้อ จังหวัดปัตตานี วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด นายสุทธิศักดิ์น้ำทิพย์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนปัตตานี มอบหมายให้นางสาวนันทิชาบุญละเอียด และนายอิมรอนดาราแม เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อออกแบบระบบศูนย์รวมข้อมูลสารสนเทศด้านการศึกษาของจังหวัดปัตตานี ณ ห้องประชุมพระยาอินทรา โรงแรมเซาเทิร์นวิว ปัตตานี วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด บุคลากรวิทยาลัยชุมชนปัตตานี ได้ลงพื้นที่แนะแนวประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบแปด ณ ตลาดประชารัฐ อำเภอโคกโพ ตลาดนัดเทศบาล และตลาดนัดรูสมิแล วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด รองศาสตราจารย์สมเกียรติพ่วงรอด ประธานสภาวิทยาลัยชุมชนปัตตานี ได้เป็นประธานในการประชุมสภาวิทยาลัยชุมชนปัตตานี ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ณ ห้องประชุมก่อเกียรติ วิทยาลัยชุมชนปัตตานี สำหรับข่าวสารกิจกรรม ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ทุกคนมุ่งมั่นทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ และพร้อมพัฒนาองค์กรอย่างความเป็นเลิศ และพบกันใหม่กับข่าวสารกิจกรรม ประจำเดือนมีนาคม สวัสดีค่ะ